ผักบุ้งก็มีนะคะ นี่ใครจะมาเก็บผักบุ้งได้เลย ยอดย้วยเยี้ยเลย นี่ผักบุ้ง นี่คือยอดผักบุ้งนะคะ ว้าย ผักบุ้ง ผักบุ้ง นี่ผักบุ้ง มียอด กำลังงาม ตอนนี้เราเข้ามาอีกโดมหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คืออยู่ในโดม อันนี้มาเจอลูกอะไรเนี่ย เหมือนมะเขือเลย นี่ เหมือนมะเขือเครือ มะเขือหื่นบ้านเรานะคะ นี่ดูซิเดินมาเจออะไร หน่อไม้ <laughs> บัมบูเนี่ยค่ะ ปาดหน่ออย่างใหญ่เลย นี่ เจอดอกไม้ อันนี้เหมือนมะระจิ๋วเลยอ่ะ ดูสิ ขึ้นเป็นแพอย่างนี้เลย นี่คือ เง่าของต้นเหมือนต้นมะระจิ๋วนะคะ นี่ลูกมัน มันเหมือนมะระจิ๋วมากเลย นี่มันเป็นแบบนี้เล็กๆ จิ๋วๆ อันนี้เขาเปิดไฟ ยู วี ให้ด้วยนะคะ นี่ สงสัยมันจะชอบแสง ยู วี มาเจอต้นลูกมะเดื่อนะคะ นี่มะเดื่อ มะเดื่อ นี่ค่ะ เราจะพามาดู ต้น สุกินีหรือบวบบ้านเขา นี่เขาปลูกกันแบบนี้นะคะ แตง อันนี้เหมือนแตงไทยบ้านเรา ดูสิ ที่ ดูมะเขือเทศ โคตรดกอะ ดกมาก ดกจนกิ่งหัก ดูสิ มะเขือเทศดกมาก มีข้าวโพดด้วยค่ะ <laughs> หน้าหักเอาไปต้มจริงๆเลย นี่ มีถั่วด้วย นี่ถั่วอีโต้บ้านเราหรือเปล่า นี่คือบวบบ้านเขาเน่าหมดแล้ว ทำไมไม่อนุญาตให้เก็บกินนะ นี่ดูหัวคาลิป้า หัวคาลิป้า